มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วนะผมว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าหลังจากมิสเตอร์ทีเนี่ยนั่นก็คือ Miss.Goldenweek นั่นเองนะผมข้อมูลนี้เนี่ยได้เปิดเผยกับรายละเอียด boss battle นะผมว่าต้องสู้กับคอคโคไดนะฮะแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ Miss.Goldenweek นะผมว่ามาเป็นสายวิ่งสีฟ้าครับผมแล้วก็จะมาในวันพรุ่งนี้นะผมวันที่ 22 นะฮะก็มาเวลาบ่าย 2ของเวลาญี่ปุ่นนะครับผมก็รูปน้องค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะฮะระบายสีขนาดนั้นนะฮะก็ต้องมาลุ้นนะว่า skill เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนนะฮะแล้วก็จะมาเป็น4ดาวหรือว่า3ดาวนั่นเองนะฮะก็ไม่แน่ว่าจะอาจจะมาเป็นหลังจากตู้มิสเตอร์ทีหมดก็อาจจะเข้าเลยก็ได้นะผมเพราะว่าตู้มิสเตอร์ทีก็ใกล้หมดแล้วนะฮะก็มาลุ้นกันนะว่าน้องจะน่าสุ่มไหมนะฮะก็มีข้อมูลหลุดมาประมาณนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ